การเรียนมหาลัยมันไม่สำคัญจริงเหรอ บางคนอาจจะมองว่าการเรียนมหาลัยคือใบเบิกทางในการที่จะให้มึงได้ทำงานที่บริษัทดีๆ บางคนจะมองว่ามหาลัยไม่เห็นจะสำคัญ คนไม่จบมหาลัยบางคนเขายังสำเร็จได้เลย กูจะบอกความจริงหนึ่งอย่างที่หลายคนมักมองข้ามเรื่องนี้ไป การเรียนมหาลัยสำคัญ สำคัญยังไงน่าเหรอ ถ้าเด็กคนหนึ่งอยากจะเป็นหมอ มึงคิดว่าเขาต้องแลกอะไรเพื่อที่จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในมหาลัยดีๆ กูให้มึงคิดสามวิ สาม สอง หนึ่ง มึงฟังนะ มันเป็นไปได้เหรือที่คนที่อยากจะเป็นหมอเขาจะอ่านหนังสือตอนม หกแล้วไปสอบ มึงรู้ไหมว่าเขาต้องอ่านหนังสือจริงๆ ตั้งแต่ม สาม ม สี่นี่คือขั้นต่ำ มึงเข้าใจในสิ่งที่กูกำลังจะสื่อไหม การตั้งเป้าที่จะเข้ามหาลัยดีๆ คณะดีๆเรียน มันต้องใช้วินัยขนาดไหน เขาต้องอดทนอ่านหนังสือ สามถึงสี่ ปี ในทุกๆเช้าและในทุกๆเย็นซ้ำไปซ้ำมา มึงคิดว่าเขาชอบไหมที่ต้องทำแบบนี้ มันไม่มีใครชอบหรอก เด็กในวัยเดียวกันเขาก็อยากไปเที่ยว อยากไปเล่นเกมกับเพื่อนๆ แต่เขารู้ไงว่าเป้าหมายของเขาสำคัญกว่าเรื่องพวกนี้ ทักษะนี้มันจะทำให้เขาเป็นคนที่มีวินัยมากๆ เมื่อตั้งเป้าหมายแล้วไม่ว่าจะทำอะไรคนประเภทนี้ก็จะทำมันให้สำเร็จให้ได้ แต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่สำเร็จ เพราะความพยายามของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน แต่ทุกคนที่สำเร็จเขาล้วนมีทัศนคติของผู้ชนะ ซึ่งมันจะติดตัวกับเขาไปตลอด ถ้าชอบก็กดแชร์ให้เพื่อนๆมึงฟังนะ ไว้มาต่อกันใน part ที่สอง